นี่ครับ เลขงวดที่แล้วครับผม 659 ครับผม บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาจุดขอไว้งวดที่แล้วครับผม 659 เห็นบ่ ถึงบ่าวหน่องงวดหว่างหั้นจะบ่เข้า แต่ก็ยังมีผู้มาจุดขอปู่ เลขก็ยังเข้าครับผม 65 65 ครับผม เนาะ ก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ งวดนี้บ่าวหน่องมาตามต่อครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม หลวงปู่สรวง วัดป่าโนนหนองคูครับ ปู่ครับ ผมบ่าวหน่อง มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 บ่าวหน่องจะจุดธูป ขอให้เลขธูปที่บ่าวหน่องจุด ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดที่ 16 งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 เด้อปู่ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ งวดบ่หั้นผู้ใดมาจุดไว้ปู่ 659 ก็ขอให้เลขธูปเข้า คือที่เพิ่นจุดไว้เด้อปู่เด้อ สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน สู่ผู้สู่คนเด้อปู่ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 เลขธูปนี้ ขอให้มาตรงๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ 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 สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าโนนหนองคูครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคกับหลวงปู่สวง งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่องแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับ บ่าวหน่องก็บ่ได้ขอหยังหลายเนาะ บ่าวหน่องก็ขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่อง จั่งใดมาลุ้นนำกันครับ งวดที่แล้วครับ มีคนมาจุดธูปได้ 659 659 ครับ งวดนี้มารับโชคกับบ่าวหน่อง แล้วก็รับโชคกับหลวงปู่สวง วัดป่าโนนหนองคูนำกันครับผม เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผม บ่าวหน่องจุดขอปู่สวง งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลข 9 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 9 สาธุ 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 เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา บุญบารมีหลวงปู่สวง มอบโชคให้ลูกหลานคือเก่าครับผม ผู้ใดฮักเคารพหลวงปู่ก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน บ่ว่าจะเป็นเอฟซีทางไกลหรือเอฟซีทางใกล้ สิใกล้หรือไกล บารมีปู่ไปฮอดอยู่ดีครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพรปู่ไปนำเนาะครับเนาะ สาธุ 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 ครับ ฝาเอ็มร้อย ฝาเอ็มร้อย 779 นะ 779 ครับผม 779 เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม หลวงปู่สวงวัดป่าโนนหนองคู สาธุ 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 เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 4 ครับผม 94 94 ครับผม นะ เลขงามเลยครับ นี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ก่อนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็อธิษฐาน ขอบุญปู่ ขอบุญบารมีปู่ ให้ปู่ได้หนุนนำโชคลาภให้ลูกหลานเนาะปู่เนาะ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดทำมาค้าขายก็ให้กำไรได้มื้อละแสนมื้อละล้านเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ให้ได้เลื่อนตำแหน่งไวๆ เลื่อนขึ้นปีละ 5 ขั้น 10 ขั้นนี่เด้อปู่ สาธุ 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 คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา 94 ครับผม 94 ให้เบิ่งฝาเอ็มร้อยอีกตัวหนึ่ง 779 779 ครับผม เลขธูป 94 เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ไปนำกันครับ ไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 นำกันครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม เลขธูปตัวที่ 3 ยังไหม้บ่ทันสุดครับ ยังไหม้บ่ทันสุดครับผม เลขธูปตัวที่ 3 เลขธูปตัวแรกกับตัวที่ 2 94 94 ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 นำกันครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 หลวงปู่สรวง วัดป่าโนนหนองคูครับผม บ่าวหน่องมาขอโชคกับปู่คือเก่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ โชคดวงของแต่ละคนบ่คือกันครับผม สาธุ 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 อ๋อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาครับผม บารมีหลวงปู่สรวง มอบโชคให้ลูกหลานแล้ว มารับเอาเด้อ ผู้ใดก็ได้ สาธุ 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 เลขธูป ชัดเจนครับผม เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 9 ครับผม หมายเลข 9 949 ครับผม 949 สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ 949 เลขงามครับผม ฝาเอ็มร้อย 779 ฝาเอ็มร้อย 779 เลขธูป 949 สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวง มอบโชคให้ลูกหลานนะปู่เด้อ ยิ้มรับทรัพย์ครับผม ยิ้มรับทรัพย์ สาธุ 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 ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 สวัสดีครับ